เด็กชายมองดูเป็ดน้อยที่เพิ่งเกิดใหม่อย่างสงสัย เขารักมันมากจนเขาปล่อยมันไปไม่ได้ แต่ไม่สามารถซื้อบ้านได้ เขาทำได้เพียงรอจนกว่าเจ้านายจะปิดแผงขายของ ในขณะนั้นก็มีไข่เป็ดที่ยังไม่ฟักออกมา เด็กชายเห็นมัน แต่เจ้านายนึกว่าไข่เป็ดเน่า เขาโยนมันลงถังขยะ เด็กชายรู้สึกประหลาดใจ วิ่งไปกองขยะอย่างมีความสุข เขาเริ่มค้นหาพรม ในที่สุดก็เจอไข่เป็ดทิ้ง โชคดีที่ไม่หักแต่ยังร้อนอยู่นิดหน่อย เขารีบใส่ลงในกระเป๋าเพื่อให้ไข่อุ่น แล้วจับมือพ่อกลับบ้าน ด้วยความอยากรู้เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขากลับถึงบ้านเขาไม่อยากรอสักครู่ เพราะไข่เป็ดต้องอุ่น เขาต้องหักรอบเล็กๆ ใช้กระดาษเป็นฟูกเพื่อให้ไข่อุ่น ในไม่ช้าก็สร้างเตียงฟักไข่แบบโฮมเมด จากนั้นเขาก็เปิดไฟ ท่ามกลางแสงตะเกียง ชีวิตน้อยภายในถูกเปิดเผย หวังว่าพวกเขาจะแตกออกจากเปลือกในไม่ช้า จากนั้นวางไข่ไว้บนเตียงฟักไข่เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่เป็ดแห้ง เขาฉีดน้ำให้พวกเขา ความชื้นที่เพิ่มขึ้นจะช่วยให้ลูกเป็ดฟักตัวได้ ภายใต้แสงอันแรงกล้า ควรฟักอย่างรวดเร็ว แต่หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมง ไข่เป็ดยังไม่มีวี่แววของชีวิต เฝ้ารอตั้งแต่วันยันค่ำ แล้วจากคืนสู่วัน สองวันผ่านไปแล้ว เด็กน้อยน่ารักไม่อยากออกมาเลย แม้ว่าการรอคอยจะยาวนาน แต่เด็กชายก็เต็มไปด้วยความหวัง จากนั้นพ่อของเขาขอให้เขาออกไปตั้งแคมป์ เขาต้องแยกจากไข่เป็ด ก่อนจากไปก็ฉีดน้ำอีกรอบ แต่ทันทีที่เด็กชายจากไป เจ้าตัวเล็กในเปลือกไข่เริ่มสั่น เด็กชายยังตามพ่อของเขาและขับรถออกไป เหลือไข่เป็ดเพียงตัวเดียวที่บ้านเพื่อดูประตู ตะวันมาถึงแล้ว แสงแดด สามสิบแปด องศาทำให้ห้องนอนอบอุ่น ไข่เป็ดสัมผัสโลกภายนอก คลิก ไข่เป็ดคงแตก ลูกเป็ดทะลุเปลือกไข่ สูดอากาศบริสุทธิ์ ลิ้นสีชมพูฉ่ำทะลุฟันของไข่ ลูกเป็ดฟักโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากแม่ของมัน พวกเขาต้องเจาะเปลือกไข่ด้วยตัวเอง กระบวนการฟักไข่ทั้งหมดอาจใช้เวลานานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในที่สุดลูกเป็ดก็โผล่ออกมาจากเปลือกของมัน แต่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการทำเช่นนั้น ลูกเป็ดเลตาและผลหลับไป หลังจากตื่นนอน ขนเป็ดแห้ง จู่ๆก็เรืองแสงและขนของลูกเป็ดแห้ง แม้ว่าเขาจะเดินได้ แต่ขาของมันก็ยังนุ่มและเปราะบาง ต่อไป ลูกเป็ดเปิดเริ่มการผจญภัย